สนับสนุนโดย sstautoparts โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB Battery ไฟดีไม่มีทรยศ
Duckhams keeps you moving.
สวัสดีครับผมต้นจีรศักดิ์ครับกับรายการคุยกับช่างครับทุกๆวันจันทร์นะฮะททบ5ตั้งแต่บ่าย3ถึงบ่าย3ครึ่งครับเทคโนโลยีรถใหม่ๆนะครับการทดลองขับแทนคุณเรื่องของเทคนิคเชิงช่างเรื่องของการแนะนำไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือการตรวจเช็ครถต่างๆนะครับแล้วก็การพูดถึงการตกแต่งยืดอายุรถเราให้นานๆนะครับอันนี้ก็คือในการคุยกับช่างเลยนะครับเจอกันในทุกวันจันทร์แน่นอนครับและในวันนี้นะครับเราก็จะไปดูว่ายุโรปแก๊สจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมีอะไรที่จะมานำเสนอให้กับเราด้วยครับ
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้ง กับยุโรปแก๊สจากหลายๆตอนนะครับที่ผ่านมาทางเราก็ได้นำเสนอในเรื่องของอุปกรณ์ ที่ต้องบอกว่า เป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆนะครับ ทางยุโรปแก๊สเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตอุปกรณ์แก๊ส ที่ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องณวันนี้เองเนี่ยด้วยเทคโนโลยีของเครื่องยนต์เองเนี่ย มันมีการ เปลี่ยนไป คือผู้ผลิตเครื่องยนต์เองเนี่ยเขาก็พัฒนาเครื่องยนต์ไปเรื่อยๆ ต้องบอกว่าณวันนี้เองเนี่ยเรากล้าพูดเลยว่า ในตลาดเมืองไทยนะครับมียุโรปแก๊สยี่ห้อเดียวที่มีชุดรุ่นนี้ นะครับขอแนะนำ Advanced Duo Jet ก็คือชุดสำหรับเครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นเครื่องยนต์แบบ Multi Point แบบธรรมดานะครับไม่ใช่ไดเรก รถ4สูบแต่มี8หัวฉีด ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็ต้องใส่ตัวหลอกตัวอะไรกันแต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า ชุดนี้เนี่ยทำมาตอบโจทย์เลย ก็คือรับสัญญาณ8หัวฉีดแต่จ่ายออกแค่4หัวฉีดก็จะมีพวกตระกูลนิสสันเซลฟี่นิสสันจุ๊ก นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นรถ8หัวฉีด แต่ ต้องบอกว่ามีอยู่หนึ่งรุ่นที่ผมกล้าพูดว่าไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ติดไม่จบ Hyundai Stargazer นะครับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ของเขาเนี่ย เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงของเครื่องยนต์เลย ซึ่งทั่วไปไม่สามารถติดจบได้เรากล้าพูดว่ายุโรปแก๊สติดจบใครไม่จบมาหาผมครับจบแน่นอน 100% ด้วยชุดยุโรปแก๊ส Duo 7 สนใจจะติดแก๊สสามารถทักมาหาเราได้ว่ารถรุ่นไหนยังไงต้องการติดแบบไหนก็ครั้งหน้านะครับ จะมาแนะนำในรุ่นต่อไปรุ่นไหนยังไงเนี่ยติดตามครับ เรามีของดีแน่นอน
ครับและในภาพรวมนะฮะใครที่สนใจจะติดตั้งแก๊สในรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปนะฮะการใช้งานหนักใช้งานเบานะฮะเรามีจุดเด่นทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวฉีดเรื่องของหม้อต้มเรื่องของถังแก๊สนะครับติดต่อได้นะครับยุโรปแก๊สนะฮะผู้นำทางด้านแก๊สรถยนต์เลยครับและช่วงนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะผู้สนับสนุนรายการ SST Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊สไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศ duckhams ของเหลวล่าสุดนะครับยูโรซิกนะครับกับรถทุกประเภทครับและช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน
Duckhams keeps you moving.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคุยกับช่าง วันนี้ช่างดลอยู่ที่อู่ธนดลสาขาลาดประเขาซอย 52 นะครับ จะมาคุยกันเรื่องงานซ่อมรถนะครับ วันนี้มี Vios นะครับ1คันใส่รถสไลด์มานะครับ อาการคือความร้อนขึ้นสูง มาตรวจเจอนะครับ คือท่อน้ำเนี่ยหลุดนะครับทั้งบนและล่างเลย สาเหตุที่ท่อน้ำหลุดเนี่ยเกิดได้จากอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ วาล์วน้ำตายหรือหม้อน้ำตันนะครับทำให้มี pressure สูงนะครับมีอากาศเข้าในระบบครับทำให้ดันท่อหลุดออกมา ท่อหลุดเนี่ยเรื่องเล็กนะครับ แต่ถ้าปล่อยท่อหลุดแล้วขับต่อ ทำให้ความร้อนสะสมสูงนะครับทำให้ต้องเปิดฝาสูบนะครับอาการหนักเลย รถที่ไม่มีเกจวัดความร้อนสังเกตจากระบบปรับอากาศก็ได้ ถ้าเกิดแอร์เย็นๆอยู่แล้วอยู่ๆไม่เย็นนะครับ ก็แสดงว่ารถของท่านเนี่ยผิดปกติแล้ว หม้อน้ำอาจจะมีปัญหาน้ำแห้ง หรือพัดลมไฟฟ้าไม่ทำงานครับทำให้ระบบระบายความร้อนนั้น เกิดปัญหาระบบแอร์ก็จะถูกตัดทำให้แอร์นั้นไม่เย็นนะครับ นี่คืออาการสัมผัสจากร่างกายของท่านเบื้องต้นเลยสำหรับรถรุ่นใหม่ๆที่ไม่มีเกจวัดความร้อนเหมือน Vios แบบนี้นะครับ ต้องคอยสังเกตไฟ ไม่ว่าจะเป็นไฟเรื่องเกจความร้อน ไฟอุณหภูมิ หรือว่าไฟเครื่องยนต์นะครับคันนี้เนี่ยท่อน้ำหลุดแล้วทำให้ความร้อนขึ้นสูง มันเกิดจากจุดเล็กๆครับเรื่องเล็กๆ ที่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ต้องเปิดฝาสูบใช้เงินค่าซ่อมแพงนะครับ คือนี่ครับ คอท่อน้ำครับ บ่าล็อกคอท่อน้ำน่ะมันมีขนาดเล็กเกินไป นะครับ สังเกตนะฮะอันนี้บ่าสังเกตง่ายๆเลย อันนี้บ่าใหญ่ครับ อันนี้บ่าเล็ก เมื่อบ่าเล็กนะฮะเวลาใส่ท่อเข้าไปเนี่ยรัดไม่แน่นนะครับ แล้วก็ตัวสปริงรัดท่อนะครับ ล้าหรือเสื่อมก็เป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้หลุดนะครับ สปริงรัดท่อเนี่ยจะเป็น standard spec ที่มาจากโรงงานนะครับถ้าใช้มานานแล้วเกินแสนกิโลแล้วนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนสปริงรัดท่อใหม่นะครับหรือเปลี่ยนเป็นแบบ C-clamp ที่ใช้รัดก็ได้นะครับ C-clamp เนี่ยต้องเลือกแบบมีปีกนะครับอย่าไปเลือกแบบตรงถ้าเลือกแบบตรงเนี่ยมันจะบาดท่อแล้วขาดนะฮะต้องเลือกแบบมีปีกแบบนี้นะครับช่างก็จะทราบครับมีปีกเพื่ออะไรครับหลบไม่ให้บาดท่อนะครับ C-clamp ภายในเนี่ยมันจะต้องมีปีกหลบนะครับไม่ให้บาดท่อนะนี่สำคัญมากนะ หรือพก C-clamp ติดไว้นะฮะให้ตรงกับขนาดท่อยางน้ำติดไว้เลยในรถนะครับพี่ๆแท็กซี่ส่วนใหญ่จะพกไว้เลยนะครับเขารู้เลยว่าท่อเขาหลุดเนี่ยเขาจะมีอะไหล่สำรองนะใครที่ใช้รถเกินแสนกิโลแล้วนะครับพก C-clamp ขนาดเดียวกับท่อติดไว้รถ 4-5 ตัวครับวันหนึ่งอาจจะได้ใช้ถ้าไม่ได้ใช้ก็ถือว่าเหมือนยางสำรองที่ต้องมีนะครับไม่อยากใช้แต่ต้องมีนะครับไม่ว่าจะเป็นยางสำรองเติมลมยางไว้ด้วยนี่คือสำคัญ C-clamp ก็เหมือนกันนะครับสำคัญมากดูแลรถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คท่อยางน้ำเช็คหม้อน้ำหรือฝาหม้อน้ำนะครับนี่ครับฝาหม้อน้ำนะครับ ฝาหม้อ reserve นะครับเช็คท่อยางน้ำท่อยางน้ำที่มีคุณภาพดีนะครับจะต้องนุ่มนะครับสปริงรัดนะครับแข็งแรงนะครับ ไม่ล้านะครับก็จะทำให้รัดท่อได้แน่นนะครับถ้าวาล์วน้ำตายนะครับสังเกตเลยท่อยางน้ำด้านบนเนี่ยมันจะร้อนท่อยางน้ำด้านล่างเนี่ยจะเย็นนั่นคือลักษณะของอาการวาล์วน้ำตายแล้วก็มีผลนะครับทำให้มี pressure แรงดันในระบบแล้วก็สามารถดันท่อให้หลุดได้หรือดันหม้อน้ำให้แตกได้เลยถ้าหม้อน้ำเสื่อมสภาพด้วยนะครับแล้วก็หม้อน้ำตันครับท่อยางทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะร้อนไม่เท่ากัน ฝั่งหนึ่งร้อนฝั่งหนึ่งเย็นก็แสดงว่าหม้อน้ำของท่านเนี่ยตันนะครับบางทีเนี่ยหม้อน้ำมี20ช่องมันตันไป5ช่องเหลือ15ช่องการระบายความร้อนไม่ดีก็มีผลครับน้ำเนี่ยเข้าไปหล่อเย็นเครื่องยนต์ไม่พอก็ทำให้เครื่องยนต์นั้นได้รับความเสียหายประเก็นฝาสูบนะครับอาจจะแตกนะครับหรืออาจจะปริ้นที่เขาเรียกกันว่าประเก็นปริ้นหรือประเก็นแตกนะครับคันนี้นะครับฝาสูบโก่งเพราะว่าปล่อยให้ความร้อนขึ้นสูงเนื่องจากท่อยางน้ำหลุดนะครับคูลแลนต์หรือน้ำยาบำรุงรักษาหม้อน้ำเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญครับในเรื่องของการหล่อเย็นด้วยใครคิดว่าการถอดวาล์วน้ำเป็นผลดีอันนั้นคิดผิดนะครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับวาล์วน้ำเป็น2ชั้นถ้าท่านถอดวาล์วน้ำออกเกณฑ์ปัดมันไม่โชว์อุณหภูมิแต่อันตรายอย่างยิ่งเลยสำหรับวาล์วน้ำ2ชั้นเพราะอะไรครับน้ำเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปเลี้ยง สูบหลังๆได้สูบ1สูบ2เนี่ยน้ำอาจจะเลี้ยงได้ครับจะภายนอกสำหรับรถที่ถอดวาล์วน้ำนะ แต่สูบ3กับ4นั้นน้ำเข้าไปเลี้ยงในเสื้อสูบไม่พอครับนะฮะทำให้สูบ3สูบ4นั้นเกิดปัญหาระยะยาวความร้อนสะสมสูงครับแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์นั้นมีอายุงานสั้นใครไม่รู้นะครับไปถอดวาล์วน้ำออกหาวาล์วน้ำใส่ซะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับวาล์วน้ำแบบ2ชั้นนะครับถ้าวาล์วน้ำชั้นเดียวนั้นไม่มีผลแต่ถ้าวาล์วน้ำ2ชั้นมีผลอย่างยิ่งกับการเลี้ยงเครื่องยนต์ในสูบที่3และ4ด้านหลังเพราะว่าสูบ1สูบ2กับหม้อน้ำด้านนอกนั้นมันเลี้ยงพออยู่แล้วครับแต่3กับ4นั้นน้ำมันไม่ไหลเวียนเข้าไป pressure แรงดันมันไม่พอไม่ไหลเวียนเข้าไปเลี้ยงก็ทำให้เสื้อสูบได้รับความเสียหายในระยะยาวนะครับอาจจะไม่เสียหายภายในวัน2วันแต่ในระยะยาวนั้นเครื่องยนต์แทนที่จะมีอายุเกิน 500,000 กิโลกลับมีอายุสั้นลงสั้นลงนะครับฝากไว้ด้วยครับการดูแลรถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญน้ำยาหม้อน้ำมีอายุการเปลี่ยนถ่ายที่24 เดือนนะครับหรือ2ปีหรือ 40,000 กิโลนี่แหละครับเรื่องเล็กๆแค่นี้ครับ แต่ต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องเปิดฝาสูบค่าใช้จ่ายในการซ่อมแพงและเบรกหน้ามีอะไรน่าสนใจติดตามช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส FB Battery ไฟดีไม่มีทรยศ
ครับกลับมาช่วงที่3ครับคุยกับช่างครับ หลังจากครั้งก่อนนะฮะคุณภูมิได้อธิบายในเรื่องของนโยบายเรื่องของการคัดเลือกอู่นะครับลูกค้าเนี่ยเป็นคนเลือกไทยพัฒนาประกันภัยนะฮะแล้วก็ไทยพัฒนาประกันภัยก็หลังจากที่ซื้อขายกันแล้วนะฮะประกันภัยครอบคลุมแล้วที่เรื่องของงานเคลมนะครับที่งานเคลมนะฮะอยากจะให้พี่ปาได้อธิบายเรื่องของงานเคลมหลังจากที่ลูกค้าซื้อประกันภัยไปแล้วครับ
ครับผม
ครับในรายละเอียดของการเคลมที่บอกว่าเคลมง่ายไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจเป็นโรงพยาบาลเป็นศาลทุกอย่างเนี่ยนะฮะ
ครับผม
จากประสบการณ์พี่ปา
รถยกรถสไลด์อะไรครบเลยครับพี่ปาครับ
อ๋อครับผมก็ในส่วนของสาขา
ครับ
นะฮะซึ่งดูแลลูกค้าในพื้นที่
ครับ ครับ
ก็มีนครปฐม
ครับ
กาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร
ครับ
แล้วก็เพชรบุรี
ครับ
ครับ
นะฮะในเรื่องของความรับผิดชอบเนี่ยเราดูแลเรื่องแต่ลูกค้าเกิดเหตุ
ครับ
อืม
จนกระทั่งเรื่องของการเคลมแล้วลูกค้ารับรถออกจากอู่
ครับ
ครับ
นะครับอันนี้คือหน้าที่ของเรา
ครับ
ครับ
นะครับการที่เราต้องดูแลเนี่ยเราต้องดูทุกเคส
ครับ
ว่าลูกค้าเกิดเหตุยังไง
ครับ
มีประเด็นไหนที่เราต้องเข้าไปช่วยเหลือลูกค้า
ครับ
นะฮะต้องให้คำแนะนำลูกค้ายังไงบ้างในเรื่องของการ ตรวจสอบเรื่องของการทำ
ความเสียหาย
ความเสียหายนะฮะอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นหน้าที่ของเคลม
ครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของเคลมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการแค่ไปดูที่เกิดเหตุเท่านั้น
ไม่ใช่แค่นั้นครับ
ไม่ใช่แค่นั้น
ครับ
มันเรื่องของการไปที่เกิดเหตุไปที่สถานีตำรวจ
ครับ ครับ
โรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งศาล
ครับ ครับ
ใช่
รวมถึงอู่
ครับ
นี่คือหน้าที่ของพนักงานเคลม
และแน่นอนครับพี่ปาทำคนเดียวคงไม่ได้พี่ปามี
ครับ
ใช่
ทีมงานแน่นอน
มีครับมี
พี่ปาพอจะแนะนำทีมงานได้ไหมครับว่ามีท่านไหนบ้างดูแลอะไรบ้างครับ
อ๋อได้ครับก็ในส่วนของผมเนี่ยก็ดูเรื่องของการตลาด
ครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของสินไหม
ครับ
ครับ
นะครับก็มีคุณปฐมพงศ์นะครับดูแลเรื่องของฝ่ายการตลาด
ภาคกลางทั้งหมด
ภาคกลางทั้งหมดในพื้นที่ของเรา
ครับ
ครับ
นะคุณกัญญาแซ่เฮงก็ดูเรื่องของการรับเบี้ยประกันภัยการธุรกรรมทางการเงินของสาขา
ครับ
ครับ
ซึ่งผมจะมอบหมายให้ทั้งสองท่านเนี่ย เป็นผู้ดูแล
ครับ
ก็คือซ้ายขวามือซ้ายมือขวา
ครับ
ครับ
นะครับผมก็คือมีโอกาสได้เรื่องวิ่งงานได้อิสระเต็ม
ครับ
ครับ
ที่
ครับ
นะครับผม
ก็ดูแลกันครบวงจรเลย
ใช่ครับผม
นะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่รถเกิดเหตุจนส่งมอบรถ
ครับผม
ครับ
ใช่
นะ
ออกใบ
นะฮะ
ครับก็
เคลมคุมราคานะครับมาช่วยลูกค้าตรวจรถด้วย
ใช่ ใช่
นะฮะจัดหาอะไหล่อีก
ใช่ครับคืออย่างนี้ฮะบางทีเนี่ยปัญหามันเกิ
นะครับ ครับ
ครับ
ดยังไงเช่นลูกค้าบอกว่าพี่มันซ่อมตรงนี้นิดนึงนะ
ครับ
มันไม่ดีเราก็ส่งเจ้าที่มาบอกว่าไปดูให้ลูกค้าหน่อย
ครับ
ลูกค้าติดปัญหาอะไร แจ้งเข้ามา
ครับ
แล้วเราก็ประสานระหว่างอู่สาขาแล้วก็สำนักงานใหญ่
ครับ
ครับ
ว่าโอเคนะติดปัญหานี้เราก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาให้มันลุล่วงโดยได้ดี
ครับ
ครับ
โดยสำคัญคืออะไรลูกค้าพึงพอใจที่สุด
ครับ
นะฮะแค่นั้นเป็นเรื่องของนโยบายของเราที่จากผู้บริหารส่งเข้ามาครับผม
ครับ พี่กัญญาก็จะบอกลูกค้าว่าเบี้ยประกันภัยจะหมดอีก2 เดือนแล้วนะต่อประกันนะชั้น2บวก3บวกนะฮะครับ
ครับผม ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนในเรื่องของการดูแลลูกค้าอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นะฮะแต่ส่วนมากเนี่ยก็คือ เราได้รับความไว้วางใจจากตัวแทน
ครับ
ในพื้นที่ของเรา กัญญาก็คือจะดูแลเรื่องของเบี้ยประกันภัยทั้งหมด
ครับ
ที่ส่งเข้าสำนักงานใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้มั่นใจว่าทีมงานของเราในเรื่องของเบี้ยประกันภัยท่านรับมาแล้วนะครับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าพวกผมจะไปใช้
ครับ
ทุกท่านสบายใจได้ว่าเราส่งเข้าสำนักงานใหญ่
ครับ
นะครับผม
ไม่มีเคลมผีไม่มีเคลมปลอม
ไม่มีครับรับรองได้
ครับ
แล้วก็คุ้มครองเลยทันที
คุ้มครองทันทีครับ
ครับ
นะฮะ
นะครับผมคุณปฐมพงษ์เนี่ยก็ดูแลเรื่องของตัวแทน
ครับ
ติดขัดปัญหาอะไรให้เราช่วยเหลืออะไร คุณปฐมพงษ์ก็จะวิ่งเข้ามาดู
ครับ
เป็นคนประสานให้บางครั้งก็ช่วยเรื่องของการดูเรื่องเคลมด้วย
ครับ
ครับ
แจ้งพนักงานเคลมว่าไปดูไอ้เคลมอะไรนี้ให้หน่อยนี่มันติดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ
ครับ
หน้าที่ทุกคนเท่ากัน
ครับ
ช่วยกันทำเราอยู่แบบพี่แบบน้อง
ครับ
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 ครับผม
ครับงั้นการซื้อประกันเนี่ยไม่ใช่เพิ่งจะเจอกันครั้งแรก
ใช่
อยู่กันตลอดอายุประกันภัยกันทีเดียวนะฮะ
แล้วที่สำคัญพี่ต้นผมอ่ะกับพี่ต้นอ่ะมีโอกาสได้ไปสำนักงานใหญ่มาแล้ว
ครับ ครับ
ไปเห็นสถานที่ตั้ง
ครับ
ใหญ่โต OR นะครับ
ครับ
ไม่ควบรวมอย่างนั้นนะ
ครับ
พนักงานที่ทำงานนะครับบางท่านเนี่ย30 ปี
ครับอยู่กันแบบนานเลยครับ
ใช่
บางท่านเนี่ยเกษียณไปแล้วแต่ยังทำอยู่ก็มี
อะไร ครับ ครับ
ใช่ครับ
นะครับนี่คือไทยพัฒนาประกันภัยนะครับแล้วก็บริหารงานจัดการเนี่ยโดยคนไทยทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
ครับ
78 ปีแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่
อยู่เป็นครอบครัว
ฮะ
ครับดูแลกันอย่างอบอุ่นเลยครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของจุดเด่นนะฮะว่าลูกค้าเลือกไทยพัฒนาประกันภัยแบบไหนนะฮะและจุดเด่นที่ให้ได้มากกว่านะครับที่บ่าช่วยอธิบายหน่อยจุด
จริงๆครับ
คือจุดเด่นของไทยพัฒนาเนี่ยนะฮะ
เด่นที่ลูกค้าชอบ ครับ
ที่เราทำมาประสบการณ์เฉพาะจุดนี้6 ปีแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ก็คือ2+3+ สุด work
ครับ
ถ้าท่านลูกค้าเนี่ยทำประกัน2+3+ ที่อื่น
ครับ
หรือบริษัทอื่นเราไม่ได้บอกว่าที่ไหน
ครับ
ค่ะ
กรณีพลิกคว่ำ
ครับ
พลิกตะแคงหรือตกข้างทางเนี่ย
อืม
ไม่มีคู่กรณี
ไม่มีคู่นี้เขาไม่รับผิดชอบเลย
ครับ
อืม
นะฮะไม่รับผิดชอบเลย
อันนั้นซ่อมเองถ้าเป็นประกันอื่น
ซ่อมเอง
ใช่
ต้องฟังกันเองแต่ของไทยพัฒนาเนี่ยนะฮะเรามีสินค้าคือ2บวก3บวกสุด
ครับ ครับ
work
ครับ
ลูกค้าเกิดเหตุพลิกคว่ำพลิกตะแคงตกข้างทางเนี่ย
ฮะ
ครับ
นะฮะบริษัทเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของการจัดซ่อมในวงเงิน 50,000 บาท
ครับ
แล้วที่สำคัญนะฮะไม่มี
อืม
accept
อ๋อครับ
อืมไม่ต้องจ่ายค่า Accept
ใช่
ครับ
ไม่มีคู่กรณีเราก็รับ
ครับ
ครับ
ผิดชอบอย่างเช่นถนนพระราม2เนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
ฮะฮะ
ขึ้นชื่อว่าถนนปราบเซียน
ฝนตกมันลื่นครับ
อืมใช่ครับ
ใช่ รถลูกค้าขับไปตกข้างทาง
ครับ
เราก็ซ่อมในวงเงินไม่เกิน 50,000 บาท
ครับ
ฮะ
นะฮะอันนี้คือจุดเด่น
ครับ
แล้วเป็นสินค้าที่ของไทยพัฒนาประกันภัยเนี่ยเราทำตลาดได้ดีแล้วลูกค้ายอมรับ
ฮะ อืม
ครับ
นะฮะบางท่านบอกว่าเบี้ยประเภทหนึ่งแพงไปอยากมีเบี้ยถูกๆไหม
ครับ
แนะนำเลยครับ2บวก3บวกสุด work ของไทยพัฒนา
ใช่แล้วคุ้มครองใกล้เคียงกับชั้นหนึ่ง
ใช่เบี้ยอาจจะต่างกันเล็กน้อยแต่ความคุ้มครอง
เราให้ได้เยอะกว่าแน่นอน
เราดีกว่า
ใช่และสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะโทรสอบถามหรือปรึกษา
นะฮะ
จัดประกันรถยนต์ให้เหมาะกับการใช้งานเนี่ยมีเบอร์ส่วนกลางของไทยพัฒนาไหมครับพี่ปราแนะนำนิดนึง
ถ้าเป็นสำนักงานใหญ่
ครับ
ครับ
นะฮะ902 253 4141นะฮะ
ครับ
ติดต่อฝ่ายรับประกันภัย
ครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นที่สาขานครปฐม
ครับ
ก็034 272 373นะฮะหรือโทรมาที่ส่วนตัวผมก็ได้
ครับ ครับ
นะครับผมขออนุญาต เบอร์ส่วนตัว
ครับ
นะครับ081 995 5053นะฮะเรายินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีนะไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าไทยพัฒน์นะครับ
ครับ ครับ
เป็นลูกค้าจากบริษัทอื่นแต่ต้องการคำปรึกษากับเราเนี่ยเรายินดี
ครับ ครับ
ฮะ
ครับผม
และแน่นอนครับพี่ปาครับ
ครับผม
เรื่องประกันภัยรถยนต์เนี่ย สำคัญยังไงช่วยแนะนำคุณผู้ชมหน่อยครับ
คือเรื่องของประกันภัยนะฮะท่านทำไว้เถอะครับ
ครับ
นะทำไว้ติดรถไว้นะฮะมันสามารถที่บรรเทาผลร้ายให้กับทุกๆท่านได้ ท่านเสียเงินแค่ไม่กี่พันบาท
ครับ
นะฮะแต่ความคุ้มครองมันเป็นหลักแสนหลักล้าน
อืม
นะเพราะฉะนั้นท่านขับรถไปฉันมีประกันภัยผมมีประกันภัยนะ
ครับ ครับ
ท่านหมดห่วง
อืม
นะ
อุ่นใจทุกเส้นทาง
ใช
ใช่ครับไทยพัฒนาประกันภัยอยู่เคียงข้างท่านอยู่แล้ว
่ ครับ
ครับ
นะฮะ
นี่แหละครับการทำประกันภัยนั้นทำไปเลยครับไม่ได้เสียประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ปรานะครับเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
มากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการคุยกับช่างในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SST Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊สไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB Battery ไฟดีไม่มีทรยศ duckhams Keep You Moving 1 ทุ่มตรงนะครับวันนี้ไลฟ์สดทางช่องทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับ
ครับติดตามนะครับว่าตอนหน้านะฮะเราจะพาไปดูรถใหม่ไปทดลองขับแบบไหนอย่างไรนะครับทุกวันจันทร์บ่าย3 โมงถึงบ่าย3 โมงครึ่งครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ